ดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Gz Studio นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินออนไลน์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเขาก็มีการแจกเงินฟรีด้วยนะครับให้กับทุกคนคนละ หกร้อยห้าสิบ แบบฟรีๆนะครับในส่วนของ เงินฟรีนะครับทุกคนก็สามารถถอนออกได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากรับในส่วนของเงินฟรีใครที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพราะในส่วนของสายฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนก็สามารถถอนได้นะครับ ส่วนสายลงทุนยิ่งลงทุนเยอะก็ยิ่งได้รับได้รับในส่วนของกำไรที่เยอะขึ้นนะครับสำหรับในส่วนของวิธีการรับเงินฟรีนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะมาบอกให้ทุกคนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับจะมาอธิบายในส่วนของวิธีการทำงานก่อนนะครับ ในส่วนของวิธีการทำงานนะครับแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของ วี ไอ พี นะครับตั้งแต่ วี ไอ พี หนึ่งนะครับจนถึง วี ไอ พี หกนะครับซึ่งในส่วนของการลงทุนนะครับขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ สามร้อย นะครับแต่กว่าจะปลดล็อกในส่วนของ วี ไอ พี หนึ่งนะครับเราต้องเติมเงินเข้ามา หนึ่งพัน บาทนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับลงทุนแค่ หนึ่ง ครั้งนะครับก็สามารถทำงานได้ตลอดชีพเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้จะต้องมีในส่วนของยอดเงิน ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน นะครับ เราก็สามารถรับในส่วนของรายได้นะครับ ได้ทุกวันนะครับ วี ไอ พี หนึ่งนะครับ ลงทุน หนึ่งพัน นะครับ รับในส่วนของรายได้นะครับ สามสิบ วันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ วี ไอ พี สอง นะครับ ลงทุน ห้าพัน นะครับ สามสิบ วันรับ หกพัน บาทนะครับ วี ไอ พี สาม นะครับ ลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ และในส่วนของ กำไรนะครับ ที่จะได้รับนะครับ สามสิบ วันก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ วี ไอ พี สี่ นะครับ ลงทุนอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ และรับในส่วนของกำไร สามสิบ วันอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน วี ไอ พี ห้า ลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ตัวนี้ สามสิบ วันได้รับในส่วนของยอดเงินนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับ วี ไอ พี หก นะครับ ลงทุน สามแสน นะครับ รับในส่วนของผลตอบแทนนะครับ สามสิบ วันอยู่ที่ สองหมื่น สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ซึ่งในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ ลงทุน หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็สามารถทำงานได้ตลอดชีพเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ สายฟรีไม่สามารถทำได้นะครับ แต่สายฟรีสามารถรับในส่วนของยอดเงินฟรีได้นะครับ ในส่วนของเงินฟรีก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับ แต่ขออธิบายในส่วนของการลงทุนก่อนนะครับ การลงทุนตรงนี้นะครับ เติมเงินหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกในส่วนของ วี ไอ พี หนึ่ง ได้เลยนะครับ หากเราเติมเงิน หนึ่งพัน นะครับ ก็สามารถปลดล็อกได้ทันที วิธีการเติมเงินนะครับ มาในส่วนของเมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกบัตรในส่วนของบัตรธนาคารและกดเคสแน่นอนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือก เติมได้เลยนะครับ ก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเติมขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อย นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเติมให้ทุกคนได้รับชมเลยนะครับ เดี๋ยวเติม หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็กดส่งเติมเงินนะครับ นะครับเราก็สามารถนำในส่วนของ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับไปสแกนเพื่อชำระยอดได้เลยนะครับ อันนี้ผมกำลังชำระในส่วนของยอดนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการชำระยอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอในส่วนของยอดเงินเข้านะครับ ทุกคนอาจจะเห็นภาพความนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปนะครับ หลังจากที่ยอดเงินของเราเข้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปก่อนนะครับนะครับ
ที่รอ
ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ยอดตรงนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ใครที่ลงทุนครั้งแรกนะครับ จะได้รับในส่วนของโบนัสด้วยนะครับ ซึ่งโบนัสตรงนี้ก็สามารถถอนออกได้นะครับ หลังจากที่ยอดเข้านะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ มันก็จะปลดล็อกให้กับเรานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะปลดล็อกให้เราทันทีนะครับ หรือไม่หรือของใครนะครับที่ไม่ปลดล็อกนะครับ เราก็มาปลดล็อกเองก็ได้นะครับ หลังจากที่ยอดเข้านะครับ เรามาในส่วนของ วี ไอ พี ของเรานะครับ กดเข้าไป ในส่วนของตรงนี้นะครับ การทำงานนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ในส่วนของ วี ไอ พี หนึ่งนะครับ การทำงานจะสามารถทำได้นะครับ ยี่สิบวัน ยี่สิบ หารต่อวันนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เราก็กดคลิกในส่วนของตรงนี้ได้เลย นะครับ มันก็จะไปประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็กดดำเนินต่อนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นรายได้ของเรานะครับที่จะได้รับในส่วนของวันนี้นะครับ ซึ่งขอย้ำนะครับ ยิ่งเราลงทุนเยอะ เราก็ยิ่งได้รับในส่วนของกำไรเยอะขึ้นนะครับ มันจะมีส่วนของเปอร์เซ็นต์บอกนะครับว่าเราได้รับในส่วนของเปอร์เซ็นต์หรือกำไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับก็ผมได้ทำการลงทุนมาน้อยน้อยนะครับ แต่ในส่วนของการถอนนะครับ ผมก็สามารถถอนได้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของวิธีการถอนด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของวิธีการทำงานนะครับสำหรับสายลงทุนนะครับ ส่วน ใครที่เป็นสายฟรีนะครับ เดี๋ยวจบนี้ก็พาไปดูในส่วนของวิธีการรับเงินฟรีนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของวิธีการทำงานนะครับ ก็ถือว่าไม่ยากเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะลงทุนนะครับ ก็สามารถลงทุนได้นะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มที่น่าลงทุนพอสมควรเลยนะครับ ในส่วนของการถอนนะครับ ผมก็ได้ทำการถอนมาหลายครั้งพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเมนูการถอนนะครับ ล่าสุดนะครับถอนไป เจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน นะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติถอนนะครับ ผมก็ได้ทำการถอนหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับ นี่เลยครับ ก็ถอนประมาณ สอง สองหมื่นถึงสามหมื่น แล้วเหมือนกันนะครับกำไรถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ ส่วนวิธีการรับเงินฟรีนะครับ ก็มาในส่วนของเมนูเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับจริงๆแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ อี พี หนึ่ง ถึงเอ่ออยู่ที่ อี พี ที่สามเลยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นการเช็คอินนะครับ ซึ่งการเช็คอินตรงนี้นะครับ เราจะได้รับในส่วนของยอดเงินนะครับ อยู่ที่เก้าสิบวันนะครับ วันที่หนึ่งเข้ามารับสิบบาทนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นในส่วนของยอดเงินรวมทั้งหมดนะครับ ยอดเงินฟรีได้รับหกร้อยห้าสิบนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของระดับบัญชีนะครับ ในส่วนของตรงนี้สิทธิ์ในการชิงโชคนะครับ ชิงโชคตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ส่วนวิธีการรับนะครับ ให้ทุกคนมา กดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับนะครับ กดไปนะครับเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ มันก็จะเช็คอินให้กับเรานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองออกดูนะครับ นะครับ มันก็จะเช็คอินให้กับเรานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้สายฟรีนะครับ สะสมยอดให้ครบ หนึ่งร้อย นะครับ สามารถถอนยอดเงินออกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของวิธีการรับเงินฟรีนะครับ ส่วนใครนะครับที่ อยากจะลงทุนนะครับ ก็สามารถลงทุนได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเล่นไม่ยากนะครับในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ ส่วนวิธีการถอนนะครับ เรามาในส่วนของเมนูนี้เลยนะครับ การถอน กดเข้าไป การถอนนะครับก็ไม่ยากนะครับ ในส่วนของวิธีการถอนนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาในส่วนของเมนูนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการผูกในส่วนของบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนะครับ ในในส่วนของตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของธนาคารที่เราใช้นะครับ หมายเลขบัตรธนาคารนะครับ ชื่อเจ้าของบัญชี หมายเลขโทรศัพท์นะครับ และอีเมลตรงนี้ให้ทุกคนเข้ามากรอกให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะทำการถอนเงินนะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะครับเขาก็จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้ถอนขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ วิธีการถอนเราก็เลือกในส่วนของตัวนี้เลยนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็กดถอนทั้งหมดนะครับ แล้วก็กรอกในส่วนของรหัส การชำระนะครับ รหัสตรงนี้นะครับ ใครที่เข้ามาถอนครั้งแรกนะครับ มันก็จะขึ้นให้เรานะครับ ตั้งค่าในส่วนของรหัสตรงนี้นะครับ หลังจากที่กรอกเสร็จนะครับ เรากดถอนได้เลยนะครับ นะครับ ยอดก็จะเข้านะครับ ให้เราภายใน ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ถือว่ายอดเข้าไวมากนะครับ นะครับ ยอดก็จะออกไปนะครับ และในส่วนของถอนรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการถอนรอบนี้นะครับ จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาทด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของยอดนะครับ จะเข้าให้เราไวมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ ส่วนใครที่มีเพื่อนเยอะนะครับ มาในส่วนของเมนูแบ่งปันได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับหากเรานะครับนำลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปแนะนำเพื่อนนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ ค่าคอมมิชชั่นของแพลตฟอร์มตัวนี้ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับหากเพื่อนเติมเงินนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเมนูอวยนะครับอวยตรงนี้นะครับ จะเป็นการหมุนลุ้นโชคนะครับ ซึ่งส่วนของการหมุนตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาหมุนได้นะครับ หลังจากที่เรานะครับได้รับในส่วนของรางวัลนะครับ รางวัลนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ซึ่งรางวัลตรงนี้ผมก็ได้ทำการหมุนไปนะครับ ได้กำไรได้รางวัลมาทั้งหมดนะครับ สามร้อยสิบห้า บาทแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ในส่วนของเมนูอื่นๆนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการติดต่อแอดมินก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ ใครที่สงสัยส่วนของข้อมูลอะไรนะครับ เมนูอื่นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของงานของเรานะครับ อีกเมนูนะครับ ก็คือเมนูตัวนี้นะครับ เข้าไปดูนะครับ เมนูนี้นะครับจะเป็นการฝากยอดเงินนะครับ ซึ่งการฝากตรงนี้นะครับ เรานะครับจะได้รับในส่วนของกำไรก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีการฝากนะครับ หนึ่งวัน สามวัน เจ็ดวัน และ สิบห้า วันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากลงทุนนะครับ ก็สามารถลงได้นะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดมาใหม่นะครับ ก็น่าลงทุนมากนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็กำไรนะครับ อยู่ที่สูงสุดสอง อยู่ที่ สามจุดสองศูนย์ เลยนะครับ ในส่วนของกำไรนะครับ ยิ่งลงทุนเยอะก็ยิ่งได้รับในส่วนของกำไรเยอะ แต่ต้องขอย้ำนะครับ ว่าทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงของมันนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ